Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ดิ อัลทิเมท ริเวอร์บีช ทาวเวอร์ บี คอนโดสวยติดชายหาดการคมนาคมสะดวกสบายใกล้ถนนเลียบชายฝั่ง ถนนราษฎร์บำรุงและถนนสุขุมวิทรายล้อมด้วยสถานที่อำนวยความสะดวก ภายในโครงการเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสามจุดสามหก ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ ดิ อัลทิเมท ริเวอร์บีช ทาวเวอร์ บี โดยเริ่มต้นจากหน้าทางเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง ขับตรงไปบนถนนราษฎร์บำรุงประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ท่าบรรทุก ขับต่อไปบนท่าบรรทุกอีกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบชายฝั่ง ขับต่อไปบนถนนเลียบชายฝั่งประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.